สวัสดีครับผม Thesene Center นะครับผมนะวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นซ่อนหากันเองนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะฮะนะผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากพอสมควรเลยนะครับนะในวันนี้ฮะเราพานะเยาวรุ่นของพวกเรานะฮะจำนวน8 คนโอ้โหนะฮะเท่าๆกับรอบที่แล้วเลยฮะในวันนี้เราจะมา ซ่อนหานะโซนด้านหลังโรงเรียนกันนะครับผมเพราะรอบที่แล้วเราซ่อนหน้าโรงเรียนกับใน green zone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับเป็นคู่ๆกันนั่นเองนะครับโดยที่ผมจะคู่กับน้องกันนะครับน้องอินโทรคู่กับใครครับ
คู่กับน้องตี้ครับ
คู่กับน้องอาร์ตี้นะครับอันนี้พี่แม็กคู่กับน้องที นะครับแล้วก็ตากล้องของเราคู่กับ มาจากต่างประเทศเลยนะผมจัสตินนั่นเองนะครับผมนะบุคคลคนนี้มีความสำคัญนะ ในหลายๆงานของเรียนเราเลยนะฮะนี่รูปภาพของเขานะฮะเท่มากเลยนะเอาขึ้นไว้ให้นะฮะมาเดี๋ยวจะมาทำการโอนออกกันนะฮะตัวแทนแต่ละกลุ่มนะฮะเชิญด้านหน้าเลยครับผมจะมาเริ่มทำการโอนออกกันเลยนะครับผมนี่คือตัวแทนของแต่ละกลุ่มนะครับเชิญเลยอ่ะพร้อมนะฮะ โอน้อยออก ขาออกครับเจสตินออกครับผม
ครับ
นี่นะฮะ เหลือ3 คนนะครับ พร้อมนะฮะ โอน้อยออก อินโทรออกนะครับผม นะฮะสองคนนี้ กันดีๆนะไอ้กลุ่มชนะ พร้อมนะครับเป่ายิงเป่า ชุบ กันเป็นนะครับผมกับกันอีกแล้วเหรอนะพี่แม็กเป็นคนซ่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการซ่อนแล้วก็ดูนะฮะจากกล้องของแต่ละคนกันเลยนะครับ
ตอนนี้ฮะเรากำลังหาที่ซ่อนอยู่ เราจะซ่อนตรงไหนดี หาที่ซ่อนไม่เจอนะตอนนี้
ว่า
ยังครับ
โอ้ดัง มาไหนมาได้ไม่แน่นอน
จริงเหรอ
เดี๋ยว
Center หาแล้วไม่เจอ Center หาแล้วไม่เจอแล้ว
อ้าวอาร์ตี้อ่านชื่อช่องพี่เซนผิดซะแล้วเดี๋ยวตัดออกจากกองมรดกเลย
แล้วไปแถวมุมนั้นอ่ะก็ได้อยู่
ไปเดี๋ยวไป เฮ้ยระวังงูด้วย โอเค
โอเคนะครับตอนนี้เหลือผมกับกันนะครับผมที่จะไปนับกันก่อนกันไปนับกันอุ้ยด้านหลังไปไหนกันนะไหนกันนะ นะฮะ ไปกัน นับตรงไหน นับตรง นี่แล้วกันนะครับ โอ้ ไอ้กันมาเล่าให้พี่เซนฟังหน่อยรอบที่แล้วเล่นซ่อนหาสนุกไหมครับกัน
โอ้จำแทบไม่ได้แล้วครับไม่รู้กี่เดือนแล้ว
จำแทบไม่ได้ นะฮะหลังจากที่เราน้ำท่วมไปก็ความจำไหลไปกับน้ำแล้วนะฮะ เอากี่วิดีกัน สัก65หรือ6
ห้า
50ใช่ไหมโอเค
5 วินาที
ทำแบบนั้นไม่ต้องนับนะเราจะหันหน้าไปทางนี้นะครับมากันมานับพร้อมไปเซนมา
โอ้โน
พร้อมไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 4 5 6 7 8 9 40 11 12 13 14 15 16 17 18 49 50
โย่ very good.
มาเราพร้อมแล้วครับเราจะไปกันเลย เราจะ ซ่อนกันหลังนี้เป็นต้นไปนะฮะไปถึง3หลังเลยนะครับผมเราจะมาดูกันว่ามีใครบ้างนะเราต้องหาใครบ้างนะมีอาร์ตี้ที พี่แม็กอินโทเจตินมอน
สวัสดีครับทุกคนผมตากล้องให้เดอะเซนนะครับผมกับคู่หูผมจัสติน
สุดยอดครับ
ใช่แล้ว
แต่ว่าเราไปไหนนะ
วันนี้เราจะ มาแอบกันนะฮะ
ไม่รู้จะแอบไหน
นั่นสิเราจะแอบไหนกันดี
เรามีแผนเว้ย ก็คือเดินไปหนามหลังแล้วก็เดินอ้อมแล้วก็ไปแถวๆ ตึกอีพีก็ได้มั้ง ไม่ได้ก็ไปคาเฟ่
โคตร advance เราไปสนามหลังกันดีกว่าไป let's go นะฮะตอนนี้เราได้ที่ซ่อนกันแล้วนะฮะ คือด้านหลังนั้นนี่เองนะฮะ รับประกันเลยว่าเซนจะ ไม่สามารถหาเราเจอได้แน่นอน รอดูเลยนะฮะตอนนี้เราได้ที่ซ่อนของเรานะฮะกับคู่หูของเราจะติด โอ้ด้านหลังนะฮะ แน่นอนว่าไม่มีใครหาเจอแน่นอนเพราะว่าขี้เกียจหากัน
บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดซ่อนนะฮะ เพราะว่า มันเป็นป่านะฮะ ท่านผู้ชมเห็นใครไหม ถ้าเห็นแล้วตะโกนดังๆนะ ว่าเจอแล้ว ประดุจดอร่านะ อยู่ในนี้หรือเปล่ากัน ไปดูซิอยู่ในนี้หรือเปล่า ขนาดน้ำท่วมนี้ปลายังเยอะขนาดนี้นะฮะ กันไปหาตรงนู้นแล้วกันนะครับ
มาแล้วนะ พี่ เห็นพี่เชนไหมฮะ นั่นโดนไปแล้ว เดินไปกับพี่กันแล้ว เห็นไหมฮะ มันมาแล้ว เห็นใครเสื้อดำไหม พี่กันนะ เฮ้ย
วัยรุ่น
ไม่จะเจอ
โอ้ยสภาพนะฮะ อีกคนหนึ่งอยู่ไหนนะฮะ ไหนอยู่แถวนี้เลย เจอไหม ไหน ไหน วัยรุ่น โอ้โห
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
อุปกรณ์
ทำอุปกรณ์ โอ้ย โหซ่อนหาในป่ากล้วยนะฮะเราเจอน้องอินโทรกับอาร์ตี้นะฮะเดี๋ยวจะไปหาคนอื่นกันต่อนะฮะ โอ้มะม่วงอร่อยไหม
ไปเด็ดมาจากสวนบาร์เดอร์นะ
อันนี้มะม่วงหรืออะไร
ไม่รู้เก็บมา
หรือฝรั่ง ฮะ
สับ
นะฮะ
แต่เสร็จงาน
หลายไปซื้อมา
ฮะเราเจอ น้องอินโทรกับอาร์ตี้แล้วนะฮะ เราจะไปหาคนอื่นต่อ ฝรั่ง รสชาติไม่จึ้งเลย เราจะให้น้องกันไปทางนู้นนะฮะ เมื่อกี้ผมว่าผมให้กันมาตรงนี้นะ กันหาย
ไปกันดีกว่าครับพี่น้อง
ต้องอยู่หลัง
ไปครับไอ้คุณถือกล้องดีๆ
คุณไม่ต้องพูด
ดูมันเอ๊ะ
เอ๊ะ
คนนั้นใครอ่ะ
กันหาย ฮะ ฮะ ไปว่ายน้ำ นะหาสองคนนี้ก่อนเนี่ย
ชาร์จเลย เดี๋ยว ฉันเจอพวกคุณแล้ว เรียบร้อย double kill
ที่จริงก็ไม่เนียนเลย
มาดูในห้องน้ำกันนะฮะ ไม่มีใครนะ รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกัน เรามาด้านหลังนะฮะ นะ ผมบอกว่าไม่ให้เข้าหอนะครับเพราะฉะนั้นผมหวังว่าน่าจะไม่มีใครอยู่ที่หอนะฮะ ตอนนี้เรามาที่สามหลังแล้วฮะสามหลังค่อนข้างมีจุดซ่อนที่เยอะพอสมควร นะครับ เฮ้ย เขาทำอะไรกัน เฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะ ใครอะ พี่ม่อนนะฮะกันเจอพี่ม่อนแล้ว ว่าไงวัยรุ่น มา เจอพี่ม่อนแล้วนะเดี๋ยวเราวิ่งไปตรงนั้นกันนะฮะ
เขามาแล้วนะแสดงว่าน่าจะเห็นเราแล้วแหละ ว่าแย่ยังเลย
อยู่สักไกลเลย โอ้ อู้ อู้ เจ้าของช่องวิ่งมาแล้ว
เจอพี่ม่อนใช่ไหม เจอพี่ม่อนใช่ไหมโอ้โหวัยรุ่น ขาวมาแต่ไกลเลยนะครับ จัสตินอยู่แถวนี้ไหมฮะ อ้าวจัสติน เอ้ย นะเพราะฉะนั้นเราเหลือพี่แม็กกับน้องทีนะฮะ พี่แม็กกับพี่จัสตินอยู่นี่ ผมก็นึกว่าพวกคุณจะซ่อน advance กว่านี้อาจจะแบบ อยู่ในท่ออะไรเงี้ย แม่สภาพ กัน เราต้องหาพี่แม็กกับที โห
Very epic
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนก่อนคือเราไม่ค่อยสนิทกับสองคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ว่า บุคลิกเขาอยากจะอยู่ที่ไหนนะฮะ เราไปหาพี่แม็กกับ น้องทีกันก่อนนะฮะ โหอยู่ตรงไหนกันเนี่ยวัยรุ่น หายากจริงๆ สนามเด็กเล่นนี่จะมีใครไหมเนี่ย เฮ้ยเอ้า เอ้า อยู่ในนี้สภาพเฮ้ย เกมจบแล้ววัยรุ่นมาไปปิดคลิปกันอาร์ตี้อินโท วัยรุ่นโอ้โห ซ่อนเนียน
เรียนแล้วเนี่ย
ตอนแรกผมไม่คิดจะเดินมาหาตรงนี้ด้วยซ้ำนะโอ้โห
เห็นเดินไปเดินมาหลายรอบแล้ว
โอ้สภาพนะฮะเอาเดี๋ยวไปสรุปผลกันเร็วกว่าที่คิดนะวัยรุ่นเจอละวัยรุ่นทุกท่านนะมันเร็วกว่าที่ผมคิดเอาไว้นะตอนแรกผมก็ไม่นึกว่าพี่แม็กกับคุณทีเขาจะไปซ่อนอยู่ใน ปล่องไฟนะฮะ ดีนะไม่ติดอยู่ในนั้นนะก็สรุปผลกันเลยนะฮะเราเล่นแค่รอบเดียวนะครับในวันนี้นะฮะถ้าผลตอบรับดีเราจะมาทำ EP 2กันนะวัยรุ่นนะฮะก็เราเจอน้อง อินโทกับอาร์ตี้ใช่ไหมอยู่ในป่ากล้วยนะครับผมกับการมีปัญหานะฮะส่วนพี่ม่อนกับจัสตินนะฮะอยู่น้ำหลังนะครับแล้วก็
ทำอุปกรณ์
อุปกรณ์ไม่ได้นอนแล้วจ้ะ
พี่แม็กกับน้องทีนะอยู่ในสนามเด็กเล่นนั่นเองนะครับถือว่าวันนี้นะสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็อาจจะจางๆหน่อยนะเนื่องจากว่าเราเป็นการเล่นซ่อนหากระชากมิตรหรือกระชับมิตรอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มีวาร์ปด้วย
subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Thesene Center และเพื่อนๆของเราทุกคนนะครับในสำหรับวันนี้นะครับพวกเราเด็กเซนหลุยนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บายครับ